สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจาะลึกมวย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากทางช่องไว้ด้วยนะครับ ความแตกต่างของทั้งสองประเภท คิกบ็อกซิ่ง และมวยไทย หลายคนอาจจะเข้าใจว่ากีฬาคิกบ็อกซิ่งซึ่งไม่ได้แตกต่างจากมวยไทยมากนัก เพียงแค่ตัดการใช้อาวุธบางอย่างออกไป แต่จริงๆแล้วคือมันต่างกันค่อนข้างจะเยอะเลย โดยเฉพาะการให้คะแนน ส่วนในเรื่องของการออกอาวุธนั้น หลักๆเลย ห้ามฟันศอก ห้ามล็อกคอแทงเข่า วงเล็บ แทงเข่าแบบไม่ต้องจับล็อกคอได้ ห้ามจับขา พวกเหลี่ยมมวยไทยแบบลูกปล้ำ หักเหลี่ยมล้ม พลิกทุ่ม แบบมวยไทยนั้น อันนี้น่ะทำไม่ได้ ส่วนหลักการการให้คะแนนนั้น แบบมวยไทยก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละ คือการจะเน้นที่การออกอาวุธได้รุนแรง เน้นทรงมวย รูปมวยสวยงาม ดูความแข็งแกร่ง อะไรแบบนี้แหละ ส่วนในกติกาคิกบ็อกซิ่งนั้น กรรมการจะให้คะแนนตามจำนวนอาวุธที่เข้าเป้า ส่วนแบบไหนถึงจะเรียกว่าเข้าเป้า เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ขอยกตัวอย่างที่ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน เคยพูดอธิบายถึงการให้คะแนนของคิกบ็อกซิ่งเอาไว้ว่า ซุปเปอร์บอนพูดว่า ในกติกาคิกบ็อกซิ่งกรรมการจะให้คะแนนตามอาวุธที่เข้าเป้า ขอเน้นย้ำว่าต้องเข้าเป้านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเตะไปโดนแขนถือว่าไม่เป็นคะแนน แต่ถ้าโดนขา ต่อให้ไม่ได้รุนแรงก็ได้คะแนน เพราะไม่มีการป้องกันอย่างการถีบ ทุกครั้งที่ผมถีบคือคะแนน เพราะไม่มีการป้องกัน มันอาจจะดูไม่รุนแรง แต่เมื่อเข้าเป้าคุณได้คะแนน ในทางกลับกัน ถ้าคู่ต่อสู้เขาต่อยคุณเป็นชุด แล้วเข้าเป้านั้นแค่สองหมัด ขณะที่คุณนั้นเตะคืนเขา ครั้งเดียว คุณเตะแรงมาก จนเขานั้นกระเด็นไป แต่เตะไปติดแขนเขา คุณน่ะก็ไม่ได้คะแนนนะครับ ในกรณีนี้ฝ่ายตรงข้ามชนะไป เพราะเขานั้นต่อยเข้าเป้าสองหมัด นี่คือหลักการให้คะแนนของคิกบ็อกซิ่ง เฮกเกอร์ตี้ ในบรรดานักมวยไทย ผมอยากเจอน้องโอมากที่สุด เพราะเขานั้นสมควรได้แก้มือ ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลที่แฮกเกอร์ตี้อยากให้น้องโอได้แก้มือ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะตัวเอง แฮกเกอร์ตี้นั้นก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วย ว่าการที่เขาเอาชนะน็อกนักชกที่ไม่เคยแพ้ใคร และถูกยกว่าแข็งแกร่งที่สุดในตอนนั้นอย่างน้องโอ และสามารถกระชากเข็มขัดแชมป์โลกมาครองได้ มันได้มาเพราะฝีมือของเขาจริงๆ ไม่ใช่ลูกฟลุกแต่อย่างใด โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ สำหรับข้อมูลของโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้มีดังนี้ครับ โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้คือหนึ่งในนักสู้หนุ่มที่ประสบความสำเร็จเร็วที่สุด เขาหลงรักศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ด้วยการที่เริ่มต้นฝึกมวยไทยตั้งแต่ตอนอายุเจ็ดขวบ ภายใต้การดูแลของพ่อ ซึ่งเป็นอดีตนักมวยที่มีคิวแข่งขันอย่างต่อเนื่อง จากนั้นเพียงหนึ่งปีเขาก็ได้ขึ้นสังเวียนเป็นครั้งแรก โดยตั้งความฝันว่าจะเป็นนักชกที่เก่งกาจที่สุดในโลกให้ได้ แฮกเกอร์ตี้นั้นคว้ารางวัลจากการแข่งขันในระดับสมัครเล่นหลายรายการ กลายเป็นแชมป์มวยไทยหลายสมัยทั้งในประเทศอังกฤษและสหราชอาณาจักร ก่อนจะคว้าแชมป์ยุโรปในเวลาต่อมา หลังจากเดินทางเข้าสู่ระดับมืออาชีพ เขายังคงเก็บชัยชนะจากทั่วทุกมุมโลก ด้วยการชนะน็อกเกือบทุกครั้ง จนก้าวเป็นแชมป์โลก Low Combat League ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องส่งให้แฮกเกอร์ตี้นั้นก้าวสู่ ONE Championship เขาสร้างชื่อเสียงตั้งแต่ นัดเปิดตัวด้วยการเอาชนะคู่แข่งระดับแชมป์โลกมวยไทยอย่างโจเซฟ ลาซิลี ปัจจุบันเขาคือหนึ่งในยอดฝีมือของสหราชอาณาจักร ทั้งอย่างสร้างกระแสฮือฮาไปทั่วโลกในวงการหลังจากที่ขึ้นสังเวียนครั้งที่สองและสามารถโค่นเจ้าตำนานแชมป์โลกมวยไทยอย่าง สาม เอ ไก่ย่างห้าดาว เมื่อพฤษภาคม หกสิบสอง ก่อนนั่งบัลลังก์แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท อันถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา ความคืบหน้าล่าสุด ถ้าเป็นมวยไทยผมไม่สู้ ชิงกิชยอมรับแบบแมนๆว่าถ้าให้ชกมวยไทยกับตะวันฉายผมก็ไม่สู้ ชิงกิสอาลาซอฟ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยชกมวยไทยมามากกว่า สองร้อย กว่าไฟท์นะ แต่ถ้าตะวันฉายอยากชกกับผมก็ไม่มีปัญหาข้ามมาคิกบ็อกซิ่งเลย แต่ถ้าให้ไปชกมวยไทยผมก็คงไม่เอาเหมือนกัน ชิงกิสอาลาซอฟกล่าว ซึ่งชิงกิสอาลาซอฟนั้นมีข้อมูลดังนี้ครับ ทำความรู้จักชิงกิสอาลาซอฟ เจ้าของตำแหน่งแชมป์วันคิกบ็อกซิ่งเวิลด์กรังปรีรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ และควบตำแหน่งแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ คนใหม่ป้ายแดง หลังกระชากเข็มขัดจากแชมป์โลกคนเก่า ซุปเปอร์บอลสิงห์มาวิน ถึงบ้านเกิดในศึกวันไฟท์ไนท์ หก เมื่อ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยเรานั้นขออาสาไปทำความรู้จักกับตัวตนของแชมป์โลกคนใหม่ให้ดีขึ้นใน ห้า เรื่องต่อไปนี้ หนึ่ง ก้าวขึ้นสู่สังเวียนอาชีพที่เมืองไทย ชิงกิตเริ่มฝึกศิลปะการต่อสู้แรกคือมวยไทย ก่อนจะมาเอาดีในกติกาคิกบ็อกซิ่งและเริ่มออกตระเวนแข่งขันมวยไทยในที่ต่างๆ ด้วยเวทีแรกในระดับอาชีพชิงกิสนั้นได้ไปลองฝีมือในเวทีในประเทศไทย และยังเคยได้ประมือกับนักมวยไทยแถวหน้ามาแล้วหลายคน เช่นโบวี่ ซออุดมสอน ไซโยก พุ่มพันธุ์ม่วง และสุดสาคร กลิ่นมี ก่อนหน้าจะมาเข้าร่วมสังกัดวัน สอง นักชกคิกบ็อกซิ่งตัวท็อประดับโลก ชิงกิสนั้นประสบความสำเร็จในเส้นทางคิกบ็อกซิ่งจากการคว้าแชมป์โลกจากหลายเวทีในระดับโลกมาแล้ว และเมื่อได้เข้าร่วมกับวัน เขาก็ได้ร่วมทำศึกคิกบ็อกซิ่งเวิลด์กรังปรี รุ่นเฟเธอร์เวท และคว้าเข็มขัดสีเงินมาครอบครองสำเร็จ สาม ส่งต่อแรงบันดาลใจ ชิงกิสนั้นมักจะใช้เวลาว่างนอกเหนือจากการซ้อม เปิดโอกาสให้เยาวชนในท้องถิ่นเข้ามาฝึกซ้อมมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งในยิมที่เขานั้นก่อตั้งขึ้นเอง ภายใต้ชื่อว่ากริดิมยิม ในประเทศเบลารุส สี่ เจ้าพ่อแฟชั่น และ ห้า ทักษะรอบตัว อีกหนึ่งทักษะที่ชิงกิสนั้นฝึกฝนเป็นประจำก็คือทักษะการโยนของหรือที่เรียกว่าจักกริง ซึ่งการฝึกรูปแบบนี้ช่วยพัฒนาทักษะในการทำงานของประสาทระหว่างมือกับตาและการรักษาสมดุล ซึ่งเป็นไปได้ว่าการฝึกซ้อมนี้เป็นประจำอาจจะส่งผลให้เขานั้นเป็นนักชกที่หมัดไวและอันตรายที่สุดคนหนึ่งของรุ่นเฟเธอร์เวท ซึ่งเราได้เห็นผลงานชัดเจนแล้วในไฟท์ที่เขานั้นล้มแชมป์โลกอย่างซุปเปอร์บอลได้ในไฟท์ที่ผ่านมา ความคืบหน้าล่าสุด แฮกเกอร์ตี้ระวังให้ดี ตะวันฉายเผย ฟาบริซิโอ ไม่ใช่หมูคิกบ็อกซิ่ง ตะวันฉาย พีเคแสนชัย แชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ เปิดเผยเคยเห็นฝีมือของฟาบริซิโอ อันดราเด แชมป์โลกวัน เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งมาแล้วด้วยตาตัวเอง ฟาบริซิโอ อันดราเด แชมป์โลกวัน เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวท เตรียมกระโดดข้ามสาย หวังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลก สอง ชนิด กีฬาปะทะกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเดียวกัน โดยมีตำแหน่งแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างอยู่เป็นเดิมพันในศึกวันไฟท์ไนท์ สิบหก ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินี วงเล็บรามอินทราในช่วงเวลาไพรม์ไทม์ของอเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยหกสิบหก โดยฟาบริซิโอนั้นเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกในฐานะสุดยอดนักกีฬาการต่อสู้แบบผสมผสานหรือ เอ็ม เอ็ม เอ ผู้ไร้พ่าย โดยสามารถขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ของรุ่นได้อย่างสำเร็จ จากการระเบิดฟอร์มไล่ถลุงเอาชนะ ที เค โอ จอห์น ลินิเคอร์ นักสู้เพื่อนร่วมชาติไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในศึกวันไฟท์ไนท์เจ็ด ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่หากมองย้อนกลับไปก่อนที่ฟาบริซิโอจะเข้ามาเซ็นสัญญากับวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโด่งดังในฐานะนักกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ ผู้ไร้พ่ายนั้น นักสู้จอมซ่าจากบราซิลรายนี้ เข้าสู่เส้นทางศิลปะการต่อสู้ด้วยการเริ่มฝึกมวยไทยเป็นอย่างแรก ก่อนจะเดินสายตระเวนแข่งขันทั้งในกติกาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยไปทั่วเอเชีย และมีสถิติการขึ้นชกทั้งสองกติกาในระดับอาชีพมากถึง สี่สิบสาม ไฟท์ด้วยกัน รถถังจิตเมืองนนท์เจ้าคือไอดอลของค่อยเด้อ นักชกประวัติศาสตร์ของลาวประกาศ เจ้าคือไอดอลของค่อย ลำน้ำโขง บี เอส มวยไทย นักชกประวัติศาสตร์คนแรกของลาวที่ขึ้นชกในรายการวันลุมพินี พร้อมทั้งคว้าโบนัส สามจุดห้า แสนบาท หรือ สามแสนห้าหมื่น บาท หรือคิดเป็นเงินลาวนั้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านกีบ ได้สำเร็จ เจ้าตัวเผยถึงแรงบันดาลใจในการชกมวย รวมทั้งถึงสไตล์การชกอันดุดันมาตั้งแต่เด็กๆนั้นก็เพราะว่าได้แม่แบบมาจากรถถังจิตเมืองนนท์นั่นเอง แสดงให้เห็นว่ารถถังจิตเมืองนนท์ไม่ใช่เป็นแค่ขวัญใจสำหรับแฟนๆมวยชาวไทยเท่านั้น แต่รวมถึงคนทั้งโลกข้ามไปถึงเหล่านักสู้ด้วยกันก็ยังปลาบปลื้มถือเป็นแบบอย่างอาทิเช่น โจฮัน กาซาลี ดาวรุ่งวัย สิบหก ปี ชาวมาเลเซียนั้นผู้ได้สัญญาไปชกในรายการใหญ่ ยังเดินทางไปชื่นชมรถถังถึงบ้าน และล่าสุดลำน้ำโขง นักชกประวัติศาสตร์ของลาว ก็ไม่แคล้วประกาศว่ารถถังคือไอดอลของเขา สำหรับข้อมูลของลำน้ำโขงนะครับ ลำน้ำโขง บี เอส มวยไทย นักมวยไทยชาวสปป.ลาว วัย ยี่สิบสอง ปี สามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักชกลาวคนแรกที่ขึ้นชกในรายการวันลุมพินี และสามารถคว้าโบนัสวันซูเปอร์น็อกเอาท์มูลค่า สามแสนห้าหมื่น บาท หรือเกือบๆ สองร้อย ล้านกีบนะครับ จากการชนะน็อกคู่ชกชาวไทย สำออยน้อย ต่อผู้สุวรรณ ในรายการแข่งขันวันลุมพินี สามสิบเจ็ด เมื่อ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ลำน้ำโขง บี เอส มวยไทย เกิดที่เมืองหลวงพระบาง สปป.ลาว เริ่มต้นฝึกมวยตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ และเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุได้ สิบห้า ปี เคยคว้าแชมป์หลายรายการในประเทศไทยและสปป.ลาว